หนึ่งกลับบ้านนอนละ เหนื่อยละ มาค่ะ โอ้โหป้ายส้มมาอีกแล้ว กางเกงเวสปอยป้ายส้มลูกค้าสายเวสปอยนะคะบอกเลย โปรอุ้ยทำไมเดือนนี้โปรเยอะมาก กางเกงเวสปอยนะคะลูกค้าเอาไปเลย สามพันสอง ไม่ขายแล้วขาย สองพันเก้าร้อย พอจ้าอ่ะวอคอมก็มาค่ะ โอ้ยลูกค้างานสะอาดอะกางเกงเวสปอยนะคะเป็นปอยชายดูดิ บางคนเอาไปแก้ทรงลุงโอ้ยเดี๋ยวเพิ่งแก๊ปลูกค้าลืมบอกว่าป้ายเนี้ยเขาจะมีให้ลุ้นคาโก้ด้วยเห็นไหมเขาจะมีคาโก้ให้ลุ้นนะคะใช้คำว่าให้ลุ้นนะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคาโก้ทั้งกระสอบ ปกติขายอยู่ สามพันสองร้อย ลูกค้าตอนนี้เราได้โปรโมชั่นพิเศษมานะคะ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นลูกหนึ่งจะมีอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยตัวบวกลบนะคะไซส์เฉลี่ยสามสิบขึ้นไปนะคะลูกค้าสามสิบขึ้นไปจนถึงสามสิบแปดหรือสี่สิบแล้วแต่นะคะ ใคร อ้าวพี่คำแพงสวัสดีค่ะพี่คำแพงรับ ไปพี่คำแพงโปร โปรอีกแล้วอันนี้เดือนนี้นะใครติดตามโกดังสายสองนะ ได้สินค้าราคาพิเศษเพียบบอกเลย เพียบเพียบ ไม่ทันพี่อดิศักดิ์พี่คำแพงรับไปแล้วนะคะปักหมุดพี่คำแพงแล้วไม่ต้องแย่งกันพี่มีเยอะ <laughs> เพิ่งมาลงให้เมื่อเช้านี้เองนะเพิ่งมาลงเมื่อเช้าของลงเมื่อเช้าสดๆเลยแล้วก็โปรให้ทันทีทันใด ใครอยากได้จัดเลยสั่งได้เลยมีเพียบนะคะมีเป็นหนึ่งร้อยกระสอบได้เลยใครอยากเหมา ใครอยากเหมาล็อตนะคะมีราคาพิเศษให้เหมาเลยยกยกหมดเลยเนี่ย ด็อกเกอร์ งานดีลูกค้าแต่ก็มีตัวเลอะตัวเปื้อนบ้างนะคะเป็นธรรมดาของผ้ามือสองนะเอาไปซักได้ ให้โปรนี้เลยใครจะสั่งสั่งมาเลย ด็อกเกอร์เมื่อเช้าได้ราคา สามพันสองร้อย เมื่อเช้าได้ราคา สามพันสองร้อย โอ้พี่ แอล แอล บี อย่าโกรธอย่าโกรธอันนี้เพิ่งได้ราคาสายตรงมาเมื่อกี้เอง หนูเพิ่งได้ของล็อตใหม่มาแล้วเขาเพิ่งจะให้โปรมานะคะ ไหลลงไปเรื่อยๆ เอาใหม่นะเดี๋ยวมาสั่งโปรนี้ใหม่นะคุณพี่ลีค่ะ ของมาลงเมื่อเช้ามาเยอะป้าเลย <laughs> อย่าโกรธกันแต่เพิ่งได้โปรมาเมื่อกี้เพิ่งจะแบบสายตรงมาเออเอามาโปรให้ลูกค้าดีกว่า รุ่นนี้จะมีคาโก้ให้ลุ้นลูกค้า ใครที่เอาไปทำทรงลุงขายเอาไปทำเลย Dockers ใครขายทรงเดิมก็ได้แล้วแต่ไปเย็บเอวเข้าเป็นเอวสูงนะคะที่เด็กๆวัยรุ่นเขาชอบเอาไปเอ่อเอาไปแก้ทรงเอาไปทำทำเอวสูงกันนะนะคะก็คือกางเกงรุ่นนี้นะ งานโอเคเลยลูกค้า แต่มีเลอะบ้างนะคะ มือสองเป็นเรื่องปกติ ใครอยากได้จัดเลย สองพันเก้า สองพันเก้า ค่ะ ใครซื้อ สามพันสองร้อย มานานแล้วนะคะลูกค้า รอบนี้คุ้มหน่อยลดลดราคา อืมอันนี้อันนี้คือราคาแบบถ้าเกิดว่า เราได้ราคาโปรมาเราก็โปรให้ลูกค้านะเราก็ลดให้นะไม่ใช่ว่าแบบ ไม่ลดนะแต่ถ้าช่วงไหนมันขึ้นมันก็คือขึ้นจริงๆนะ เฮ้ย Timberland cargo เห็นปะ มี cargo ให้ลุ้นป้ายส้มจะมี cargo ให้ลุ้นแต่ถ้าใครที่ไม่ชอบ cargo อยากได้แต่เวทปอยล้วนๆมีป้ายนกแก้วป้ายนั้นน่ะจะโปรอยู่ สามพัน คะกันค่ะพี่ กระบอกเดฟคะกันเลย มีทั้งกระบอกมีทั้งเดฟนะคะ กระสอบรวมนี่ไม่ผ่านการคัดนะ ไม่ผ่านการคัดลูกค้าจะได้คัดเป็นคนแรกหัวพงหัวผ้ามีให้ลุ้นนะคะ รีวิวเสื้อสกอต เสื้อสกอตขอเป็นพรุ่งนี้นะคะพอดีว่ายังยังไม่ได้ราคาเลย ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งคาโก้เดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวให้เลยสกอตนะคะ แชปค่ะประมาณหนึ่งร้อยคุณพี่ป้ายเขียนเท่าไหร่อ่ะป้ายเขียนหนึ่งร้อยหรือว่าเขียนเป็นกิโล อะไรพี่ลืมละ ป้ายเขียนหนึ่งร้อยปะ ลูกค้าป้ายเขียนหนึ่งร้อยนะ ป้ายเขียนหนึ่งร้อยนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะประมาณหนึ่งร้อยอาจจะบวกลบนิดหน่อย โคลัมเบีย โปรให้แล้วนะนี่ Hollister แอล แอล Bean สต็อกมีเป็นร้อยๆลูกเลยนะลูกค้าใครอยากเหมาเหมาทักมา <laughs> มีเยอะอะ American Eagle Tommy บอกเลยนะ ใครติดตามโกดังเราไว้นะ เดือนเนี้ย ราคาโปรเยอะ รีวายเป็นคาโก้ด้วย โอนนาวี สินค้าหลายรายการนะคะ ที่โกดังเราจัดโปรโมชั่นให้มาตั้งแต่แบบ ช่วงเดือนที่แล้วปะวะ เราเริ่มจัดโปรอะ ยังไม่หมดหรอกลูกค้า ยังมีอีกหลายรายการที่โปรให้ ผุดมาเป็นดอกเห็ด ติดตามไว้แล้วกัน ไม่อยากให้พลาดนะคะ ไม่อยากให้พี่ๆพลาดของราคาถูก เอ่อเอ่อโปโลโปโล อ่ะอ่ะอ่ะโปโลอ่ะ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 นึกว่า แอล แอล Bean Wrangler Wrangler ตัวไหนเลอะเอาไปซักนะพี่มันมีเลอะบ้างแหละห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ ลีค่ะลี ใครสนใจสินค้าทักแชทมาเลยนะ เอช แอนด์ เอ็ม คลิปนี้เป็นคลิป ทิ้งท้ายของวันนี้แล้วนะคะ หลังจากที่เรารัวรีวิวมาสี่คลิปด้วยกัน ใครที่อยู่กันมาสี่คลิปนี่นับถือเลยนะ <laughs> Dockers นับถือเลย นี่ cargo อีกแล้วค่ะ cargo มีให้ลุ้นนะคะ อย่างที่แจ้งนะ ใครไม่อยากได้ cargo ให้ไปสั่งป้ายนกแก้วแทนนะ รุ่นนั้น สามพัน นะคะ Dockers ค่ะ แต่ถ้าใครชอบเออมี cargo ติดมาก็ดี เออแบบขายได้ราคาหรืออะไรแนวๆนั้นน่ะ ลูกค้าก็สั่งรุ่นนี้ได้นะคะ อุ้ยนี่วินเทจจังเลย โอนาวี Dockers Dockers อีกแล้ว Dockers เยอะนะคะ กางเกงพวกนี้สมมติเป็น Dockers เนี่ย อันนี้ American Eagle ค่ะดูนะนี่ American Eagle เห็นไหมคะ แบรนด์ดีๆทั้งนั้นเลย ผ้าดีนะคะ ใครอยากได้ราคานี้จัดไป American Eagle เนี่ยสีเนี้ย American Eagle ชอบทำสีสีเงี้ยเนาะ
เออ
สีแบบเออใส่
ครีมซีไงครีมซีออกครีมครีมหน่อยอ่ะ
ใส่ ใส่สวยนะ ใส่หล่อ ไปรีดหน่อยลูกค้า บางคนก็ไปซักรีดนะ มันจะได้ดูดีกว่านี้เนาะ เพราะมันเป็นมือสองนะคะ ต้นทุนต่อตัวก็ราคาไม่สูงนะ นี่คาโก้อีกแล้วค่ะ Dockers อีกแล้ว นี่ ใครจะไปแก้ทรงลุงก็ดี ทรงสวย คาโก้อีกแล้วค่ะ Dockers ตัวนี้ก็ Dockers ค่ะ ตัวนี้ห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ เป็นคาโก้ อ่ะ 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 ใครอยากได้แคปเลยลูกค้าป้ายนี้นะ เมื่อเช้าลูกค้ายังซื้ออยู่ สามพันสองร้อย อยู่เลย <laughs> เพิ่งได้โปรมาสดๆร้อนๆเมื่อตะกี้เลยลูกค้าอยากโปรดน้องเลย อ่ะ แคปนะ โปร สองพันเก้าร้อย ไม่รู้จะสิ้นสุดวันไหน ไม่รู้จะสิ้นสุดเมื่อใด หรืออาจจะแค่ของหมดนะคะ ใครอยากได้รีบสั่งเลยค่ะ วันนี้ต้องพอแค่นี้ก่อนแล้วนะพี่ๆ พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ